ดังนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างที่ผมเรียนไปนะครับอาจจะต้อง selective ในตลาดที่เราคิดว่าโอเคยังมี upside เหลืออยู่นะครับอย่างน้อยในระยะกลางยาวนะครับแล้วก็ select ในธีมนะครับการลงทุนที่คิดว่าน่าจะเป็น winners ได้ในอนาคตประเทศนี้เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ท่านพลาดไม่ได้นะครับในการเข้าไปซื้อหุ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ราคาเนี่ยมีการ ถูกลงมานะครับต่อราคาลงมาให้แล้ว ดูแล้วทิศทางการลงทุนเนี่ยดูน่าสนใจนะครับก็คือเป็นกองทุนเกี่ยวกับ EV นั่นเอง
การจัดพอร์ตการลงทุนเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ และการฟื้นตัวของตลาดหุ้นเนี่ยคุณ VR เราควรจะมีการปรับตัวปรับพอร์ตหรือกระจายไปในสินทรัพย์ประเภทไหนยังไงบ้างครับคุณ VR ครับ
ครับโอเคครับสำหรับการจัดพอร์ตนะครับในช่วงที่มีความไม่แน่นอนสูงเนี่ย ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรอบนี้นะครับอาจจะต้อง selective นิดนึงนะครับก็คือเลือกสินทรัพย์เสี่ยงได้นะครับเนื่องจากจริงๆแล้วเราก็เชื่อว่าทิศทางการลงทุนโดยรวมเนี่ย น่าจะยังเป็น กลับมาเป็นเชิงค่อนข้างบวกอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับจาก bottom นะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมลองเช็คดูอย่างเช่นดัชนี S&P 500 เนี่ยจากจุดต่ำสุดในปีนี้นะครับขึ้นมาจนถึงราคาหุ้นปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาประมาณสัก 16% กว่าละนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างที่ผมเรียนไปนะครับอาจจะต้อง selective ในตลาดที่เราคิดว่าโอเคยังมี upside เหลืออยู่นะครับอย่างน้อยในระยะกลางยาวนะครับแล้วก็ select ในธีมนะครับการลงทุนที่คิดว่าน่าจะเป็น winners ได้ในอนาคตนะครับซึ่งถ้าเราลองแบ่งนะครับเป็นรายประเทศดูเนี่ยฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีอยู่2กองนะครับที่เราอยากจะแนะนำนะครับกองแรกเนี่ยจะเป็นกองทุนหุ้นในจีนนะครับก็คือตัว SCB CHEQ นะครับหรือว่า All China Equity นะครับกองทุนนี้เนี่ยเราจะลงทุนใน กองทุน Schroder นะครับ ที่เป็นกองทุนแบบ Active Fund นะครับที่ลงทุนในตัวที่ทาง Schroder เองเนี่ยคาดว่าจะมี outlook ทางธุรกิจนะครับที่ค่อนข้างดีมี growth ค่อนข้างเด่นนะครับโดยตัวที่เป็น top holdings นะครับของตัวกองทุนนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างนะครับเช่นตัว Alibaba นะครับ Tencent Holding หรือว่า กุ้ยโจวเหมาไถเป็นต้นนะครับส่วนกองที่2นะครับก็คือกองทุน SCB เวียดนะครับก็คือกองทุนในหุ้นเวียดนามนั่นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนนี้ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับตามทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับที่ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีการปรับตัวลงมากถึงประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไป 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นการพักฐานแรงๆขนาดนี้นะครับ เหตุผลหลักเลยเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยส่วนมากมักจะสามารถโตได้ค่อนข้างดีนะครับสักประมาณ GDP นะครับโตประมาณสัก 5% ถึง 7% เป็นต้นปีนี้ก็คาดการณ์ว่าจะโตสักประมาณ 7% แต่หุ้นเนี่ยลงมา 20% ละนะครับซึ่งพอภาพมันเป็นอย่างนี้เนี่ยหุ้นลงมาเยอะพอหุ้นลงมาอยู่ในระดับ valuation แล้วก็ราคาที่น่าสนใจมากพอนะครับแรงเก็งกำไรของ นักลงทุนภายในประเทศเวียดนามเนี่ยก็เริ่มกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมหุ้นเวียดนามในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย performance ค่อนข้างดีนะครับก็ตามที่ได้เคยแนะนำกันไปนะครับว่าจริงๆถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะยาวแล้วเนี่ยประเทศนี้เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ท่านพลาดไม่ได้นะครับในการเข้าไปซื้อหุ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ราคาเนี่ยมีการ ถูกลงมานะครับต่อราคาลงมาให้แล้วนะครับ กองทุนทางด้านขวามือนะครับผมคิดว่าก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วทิศทางการลงทุนเนี่ยดูน่าสนใจนะครับก็คือเป็นกองทุนเกี่ยวกับ EV นั่นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า นักลงทุนเนี่ย มีความสนใจนะครับในส่วนของตัวกองทุนที่เกี่ยวกับ EV ค่อนข้างมากนะครับหลังจากราคาหลายๆตัวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาแล้วเหมือนกันนะครับโดยตัวกองทุน SCB EV ตรงนี้นะครับทาง SCBAM เราเองเนี่ยก็มีการเข้าไปลงทุนนะครับในส่วนของ Crane Share นะครับ Electric Vehicles Future Mobility Index ETF นะครับซึ่งก็เป็นกองทุนที่เข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่ม EV ที่เรา คุ้นหน้าคุ้นตานะครับหรือว่าคุ้นชื่อกันหลายตัวนะครับผมยกตัวอย่างก็มี Tesla นะครับมี NIO นะครับมี BYD อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวกฎหมายนะครับของสหรัฐที่เพิ่งผ่านไปเกี่ยวกับ กฎหมายที่มาช่วยลด inflation นะครับก็จะมีส่วนที่เข้ามาสนับสนุนนะครับภาษีเนี่ยที่ทำให้การเข้าถึงสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรถยนต์ EV เนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนช่วยนะครับสำหรับ ทิศทางการ adoption นะครับหรือว่าการ ที่ประชาชนเนี่ยจะมาใช้นะครับในส่วนของ EV เนี่ยในอนาคตมากขึ้นนะครับ ส่วนอีก2กองนะครับที่ จะเล่าเร็วๆนะครับให้ฟังก็คือกองทุน SCB GHC นะครับหรือว่า Global Healthcare นั่นเองนะครับกองทุนตรงนี้เนี่ยทาง SCBAM นะครับเราก็ไปลงทุนนะครับในส่วนของ Master Fund ที่เป็นตัว Janus Henderson นะครับ Capital Fund ที่เป็น Global Life Science Fund นะครับกองทุนตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเลือกมาเป็นธีมนะครับเป็นธีมอย่างไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างที่ได้เรียนคุณยุทธนานะครับไปก่อนหน้านี้นะครับที่เกี่ยวกับ ในช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับแต่ความไม่แน่นอนทางด้าน inflation ความไม่แน่นอนทางด้าน recession เนี่ยยังพอมีอยู่ในตลาดนะครับมันจะมี หุ้นประเภทหนึ่งนะครับหรือว่าหุ้นที่เป็นธีมประเภทหนึ่งนะครับก็คือหุ้นกลุ่ม healthcare นั่นเองที่มักจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้าง resilient นะครับ resilient แปลว่าอะไร resilient ก็แปลว่าค่อนข้างไม่ได้ผันผวนมากนักหรือว่าให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดอยู่พอสมควรนะครับซึ่งถ้าเราดูจาก study ในรูปหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารูปบนซ้ายมือนะครับช่วงก่อนที่เราเกิด recession ซึ่งปีหน้าเนี่ยทาง SCBIC ของเรานะครับหรือว่าศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์เนี่ยก็คาดว่ามีโอกาสที่จะเกิดตัว recession เนี่ยอยู่เยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้ความเสี่ยง recession เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับในอดีตจาก study นะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่ม healthcare เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มที่ perform ได้ดีนะครับดังนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมในช่วงที่ เหตุการณ์เนี่ยยังไม่ชัดเจนมากนักในแง่ของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อ ที่จะปรับค่อยๆปรับตัวลงเนี่ยในอนาคตนะครับกอง healthcare เนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ทางเราเนี่ยมองว่ามีโอกาสในการลงทุนที่ค่อนข้างดีนะครับก็เลยเอามาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกองทุน SCB G Qual นะครับหรือว่า SCB G Global Quality นะครับอันนี้เป็นตัวย่อนะครับซึ่ง ก็มักจะเป็นกองทุนที่ ให้ผลตอบแทนได้ค่อนข้างดี นะครับที่ ในช่วงที่ เกิด recession เหล่านี้เหมือนกัน นะครับก็จะมี healthcare นะครับกับตัว quality นี่แหละที่มักจะให้ผลตอบแทนได้ค่อน ข้างดีซึ่งไอ้กองทุนนี้ต้องบอกว่า Master Fund นะครับเราลงในตัว MSCI World Quality Factor นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง MSCI เขาก็จะไปคัดเลือกนะครับหุ้นที่มี ROE สูงนะครับมี year on year growth ทางผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับเข้ามาใส่พอร์ตเอาไว้ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าไปดู หุ้นนะครับที่อยู่ในกองนี้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น Apple Microsoft นะครับ Johnson Johnson นะครับกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่า Tech ในช่วงที่ผ่านมานะครับเอาลุกดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่พวก Apple พวก Microsoft เนี่ยไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกองหนึ่งนะครับที่ดูน่าสนใจในช่วงนี้ครับ
Money Plus Online 010 นะเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn Money Plus Online หลักสูตรที่ 10 แล้วครับ นะท่านที่พลาดรอบสดสามารถชมย้อนหลังได้นะเนื้อหาแน่นตรงเป้าเข้าประเด็นชมย้อนหลังแล้วก็ไปเรียนสดกันต่อในวันที่ 16 สิงหาคมแล้วตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบมาทำการบ้านด้วยกันมาลุ้นรางวัลในการส่งการบ้านด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญคือเอาความรู้ไปลุ้นทำกำไรในตลาดช่วงนี้ซะ นะครับมีทั้งกลยุทธ์กลเม็ดในการทำกำไรทั้งระยะสั้น และการเก็บเพื่อเล่นรอบใหญ่ ลุ้นตลาดขึ้นต่อสั้นก็ได้กลางยาวก็ได้ในหลักสูตรนี้ติดต่อแอดมินนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวยังทันก็ไปสดกัน 16 แล้วก็ Q&A อีก 2 รอบแล้วก็ชมย้อนหลังได้ปีหนึ่งอ่ะเชิญติดต่อสอบถามโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ